สวัสดีจ้า แม่เช้านี้ พี่นาจะถ่ายให้ดู พอดีครูครูส่ง เอามาให้สามวันแล้ว นี่นี่นี่ช่อนี้สวยมาก สวยมาก กำลังเก็บเลยจ้า สนใจไหมจ้า สวยไหมคะ สวยมาก ช่อนี้ก็สวยมาก ถ้าเกิดเป็นที่อะไรที่เขาขายก็อาจจะบานกว่านี้ แต่อันนี้ เรากินเอง แค่นี้ก็พอแล้ว นี่สวยไหมจ๊ะ เห็ดนางฟ้า ไม่ได้ ทำอะไรมากเลย ซื้อก้อนเชื้อเห็ดเข้ามาแล้วเราก็คอยดูแลรดน้ำ จะเด็ดให้ดูอีกช่อหนึ่ง น่าจะเก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ด หมุนหมุนอ้าวขาดเลย ใช่ไหมคะ สามมัน สวยมาก โอ้ยอลังการงานสร้างเลยเนี่ย กำลังกินเลย อันนี้ตุ่มๆ อันนี้ก็ต้องเป็นพรุ่งนี้ ไม่งั้นก็ตอนเย็น ช่อนี้ตอนเย็น ช่อนี้เก็บเลย อยากออก เขาอยากออกมา เออ ดูดิ สวยมาก โรงเรือนพี่นาง่ายๆ พี่นาในดีมาทำ โรงเรียนโรงเรือน เห็นโรงเรือนพี่นาไหม โรงเรือน โรงเรือนเห็ดจ้า งามมาก อันนี้ก็เก็บได้แล้วจ้ะ ก็เดี๋ยวพี่นามีอันนั้นอยู่ ตื่นเต้น เอ่อ นี่ดึงออกมาแบบนี้เห็นไหม เป็นไร เรากินเองนี่ แค่นี้ก็ สวยงามมาก โอ้ยไม่อยากจะบรรยาย ตื่นเต้น น้องๆ สนใจไหมจ๊ะ นี่ทำเองกินเองก็ได้ ไหม วันนี้ ต้มข่าไก่ใส่เห็ดดีไหมเอ่ย จ้ะ ซื้อเขาก็โลละร้อยละ ถ้าซื้อเขาโลละร้อยเราซื้อก้อนเห็ดมาก้อนละสิบบาท ซื้อมายี่สิบก้อนเนี่ยสองร้อย เดี๋ยวพี่นาจะ ลองชั่งไว้ดูว่างวดนี้จะได้กี่ขีด คุ้มไหม ก็สองร้อยจะได้กี่วัน จ้ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอเก็บเห็ดก่อนนะจ๊ะ